พรหมไพรีเหรอ ไกลขนาดนี้จะไปยังไงเนี่ย เฮ้ย เห็นขับแต่มอเตอร์ไซค์ นี่มีรถกับเขาด้วยเหรอเนี่ย คือว่า ทำอะไรของนายเนี่ย
เธอไอขนาดนี้ต้องวัดไข้ปลอดภัยไว้ก่อน เฮ้ย
ทำไมอ่ะ ฉันติดโควิดเหรอ
แบตหมด
นี่ พรุ่งนี้เนี่ยว่างไหมอ่ะ
ถ้าเจ็บคอพรุ่งนี้ก็ไปโรงพยาบาลซะ ฉันเป็นหมอผ่าศพ ไม่ได้เป็นหมอหูคอจมูก
ฉันไม่ได้ป่วย แล้ว สรุปว่า พรุ่งนี้นายว่างไหม
มีเหรอ ว่างนะ
นายว่างจริงเหรอ เอ่อฉัน ขอยืมรถกระบะนายหน่อยสิ เฮ้ย ได้ยินที่ฉันพูดไหมเนี่ย ฉันบอกว่าฉันขอยืมรถกระบะนายหน่อย
ไม่
เฮ้ย นาย นี่ ทำไมอะรถนายก็จอดอยู่เฉยๆแล้วนายก็บอกเองด้วยว่าพรุ่งนี้นายหยุดอะ
หยุดแต่ไม่ได้หมายความว่าฉันจะอยู่บ้านนี่
ขี้งก
ออกไปได้แล้วไปฉันจะอาบน้ำ
เฮ้ย เฮ้ยนี่ฉันขอยืมหน่อยนะ ครึ่งวันก็ได้อ่ะนะนะ นะ
ออกไป
เฮ้ย อี อี
โอ๊ย
ถ้านายไม่ให้ฉันยืมอ่ะ ฉันก็จะตื้ออยู่อย่างเงี้ยแหละ
ได้
ทำไรอ่ะ อ๋อ คิดจะไล่ฉันวิธีนี้เหรอ บอกเลยไม่ได้ผล คือ แค่ถอดเสื้อไม่เห็นมีอะไรเลย
จะออกไปได้หรือยังเนี่ย
ไม่ จนกว่านายจะให้ฉันยืมรถกระบะ เอาสิ ดูสิว่านายจะทำอะไรได้อีก
ก็ได้ ยาวไปยาวไปครับน้อง ไม่แน่จริงนี่หว่า
BUGABOO อินเตอร์